สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรนะ อยากจะบอกว่าแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายนะ วันนี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยัง อีกหนึ่งกองขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีที่ดูแลเรื่องของกีฬา นันทนาการ การออกกำลังกาย entertainment ทุกสิ่งอย่าง คือกองการท่องเที่ยวและกีฬา วันนี้นี่นาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการทำงานของกองท่องเที่ยวและกีฬากันนะคะ ท่านผอ.พร้อมอยู่แล้วไปพบกับผอ.กันเลยค่ะ
ภารกิจของกองการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ มีอยู่ด้วยกัน3ฝ่ายนะคะ ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายกีฬา 2 ฝ่ายการท่องเที่ยว 3 ฝ่ายนันทนาการ 3 ฝ่ายนะคะ และภารกิจงาน ในด้านการท่องเที่ยวก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในงานประจำปีของอำเภอและของจังหวัด ซึ่งเป็นภาพรวมของจังหวัดนะคะ แล้วก็ พัฒนาการท่องเที่ยวให้ไปตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของจังหวัดและยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว อันนี้คือด้านการท่องเที่ยวนะคะ และด้านการกีฬาก็คือส่งเสริมการกีฬาระดับชุมชนระดับโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ นะคะ รวมทั้งสนับสนุนการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการกีฬาต่างๆ ให้กับประชาชนหรือเยาวชนให้มีความรู้ด้านกีฬานะคะ แล้วก็ในด้านนันทนาการก็จะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมนันทนาการการออกกำลังกายชุมนุมศิลปหัตถกรรมและการขับร้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือภารกิจของกองการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็แล้วส่วนใหญ่ในเรื่องของการ
หลักๆ
เมื่อสักครู่นี้คือเป็นนโยบายของ3ฝ่ายที่ปฏิบัติภารกิจหน้าที่
ค่ะ
แสดงว่าขอบงานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยคือลงไปทำงานกับชุมชนกับอบต.กับโรงเรียน
ด้วยในภาพของจังหวัดที่ บางทีก็เป็นงานที่เขาขอรับการสนับสนุนงบประมาณมาในส่วนที่เกินศักยภาพเขาเราก็เข้าไปร่วมด้วยก็คือทั้งอุดหนุนทั้ง ร่วมจัด ถ้าเป็นอุดหนุนก็คือในส่วนที่ว่าเกินศักยภาพเราไม่มีเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญในด้านกีฬา
ค่ะ
ด้านการท่องเที่ยวเราก็อุดหนุนไปเลยแต่ส่วนมากเราจะร่วมจัดซะมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าส่วนใหญ่ที่เป็นประจำในทุกๆปีที่กองท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยต้องเข้าไปมีส่วนร่วมรบกวนหัวหน้าได้ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีงานอะไรที่แบบเด่นๆบ้าง
งานประเพณี
อย่างเช่น
มรดกโลกบ้านเชียงอันนี้เราก็ไปร่วมจัด
ค่ะ
หลายปีผ่านมาหลายปีแล้วปี53 52 53 54มาตลอดแล้วก็ การท่องเที่ยวดอกทิวลิปบาน อันนี้ก็ตั้งแต่ปี 53 และ 54 ปีนี้เราก็จัดด้วย และงานประเพณีต่างๆตามอำเภอตามท้องถิ่นนะคะแบบประเพณีเหมือนโคมลมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบ้านผือที่ว่าไทยพวนอะไรเงี้ย งานแข่งเรือกุมภาวาปีอะไรเงี้ยเราไปร่วมจัดกับเขาเลย ค่ะ ร่วมการสนับสนุนแล้วก็ร่วมจัด
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินข่าวมาว่าในวันที่ 25 ธันวาคมนี้จะมีการปั่นจักรยาน
ค่ะ ขี่จักรยานเพื่อสุขภาพและท่องเที่ยวทะเลบัวแดงที่สมาคมการกีฬาขอรับการสนับสนุนงบประมาณมา
ของ
แล้วในส่วนนี้อบจ.ก็อุดหนุนงบประมาณให้ทางสมาคม ค่ะไปดำเนินการ
ค่ะ และนั่นคืองานของกองการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะคุณผู้ชมค่ะผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ 8 กองที่รายการนายกอนุมัติกับตอนเปิดบ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีที่เราได้แนะนำนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักมากขึ้นกับทั้ง 8 กองกับการบริหารงานของนายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะปีใหม่แล้วนะคะขอให้คุณผู้ชมของนายหนาทุกท่านมีความสุขกันมากๆและรายการนายกอนุมัติของเราค่ะก็จะพัฒนาให้ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นรวมถึงช่วงปีใหม่เรามีเทปรายการพิเศษมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันด้วยแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงนั้นติดตามได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะวันนี้นายหนาพร้อมด้วยทีมงาน P29 ขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ